สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้จะพามารับชมกิจกรรมที่ทางบริษัทได้จัดขึ้น โดยในช่วงเช้าจะมีกิจกรรมที่ใช้กระบอกน้ำรักโลก มารับน้ำเต้าหู้ได้ทุกวันเพื่อสุขภาพและการเริ่มต้นวันที่สดใส และในช่วงบ่ายจะเป็นกิจกรรมการใช้กระบอกน้ำมาซื้อเครื่องดื่มโดยมีโปรโมชั่นซื้อ 10 แถม 1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบริษัทก็ได้ทำการแจกน้ำเต้าหู้ฟรีนะคะสำหรับพนักงานที่นำกระบอกน้ำรักโลกที่บริษัทได้ทำการแจกมารับน้ำเต้าหู้ฟรีได้ทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เวลา 7 โมงถึง 8 โมงนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของพนักงาน และเพื่อช่วยรักโลกร้อนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้ำเต้าหู้ที่จัดสรรมาวันนี้ก็อร่อยนะคะข้นดีแล้วก็หอมด้วย มีประโยชน์ต่อสุขภาพเพิ่มโปรตีนให้กับพนักงานทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ได้มีกิจกรรมแจกน้ำเต้าหู้ตอนเช้านะคะพี่สุได้ไปรับมาหรือเปล่าคะ
อ๋อแน่นอนค่ะ โดยใช้กระบอกน้ำรักโลกของเราเนี่ยค่ะ
ในฐานะที่พี่สุนันทาได้เป็นผู้รับรางวัลชนะเลิศในการออกไอเดียกระบอกน้ำรักโลกของบริษัท ไม่ทราบว่าพี่เกิดไอเดียนี้ขึ้นได้ยังไงคะ
ก็ทุกวันเนี้ยไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามใช่ไหมคะ เขาก็จะบรรจุให้เราเป็นแก้วพลาสติก ถ้าเกิดว่าเรามีกระบอกน้ำที่บริษัทแจกให้เรา แล้วก็เรานำกระบอกน้ำของเราอันนี้ไปใช้ เวลาที่เราซื้อชากาแฟ เราสามารถที่จะเอาอันเนี้ยกระบอกน้ำของเราอันเนี้ยค่ะไปใส่ ด้วยความที่กระบอกน้ำมันเหมือนกันอยากจะให้ติดสติกเกอร์เป็นของตัวเอง อย่างของพี่สุเนี่ยเห็นไหมคะ สติกเกอร์ของพี่ เพราะว่ามันจะได้ทราบว่าของใครของมัน จะได้ไม่ซ้ำซ้อนกัน ถ้าเกิดว่าเราไปวางไว้ตรงไหนก็รู้เลยว่า มันเป็นของเรา แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา คิดโปรโมชั่นมาว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราเอาไปใช้ 10 ครั้ง แล้วเราก็จะได้แถม 1 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเหมือนว่าเป็นการแบบว่าจูงใจให้พนักงานทุกท่านได้เอา ช่วยกันใช้กระบอกน้ำอันเนี้ยค่ะ มันน่าจะเป็นประโยชน์กับทั้งตัวเราแล้วก็โลกของเราในทุกวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Coffee Shop มาแนะนำนะคะ เพียงแค่ท่านนำกระบอกน้ำรักโลกที่บริษัทได้แจกไปให้นะคะ มาซื้อเครื่องดื่มที่ Coffee Shop นะคะ เมื่อซื้อครบ 10 ครั้ง จะแถมฟรี 1 ครั้ง โดยเราจะมีคูปองสะสมแต้มไว้ให้นะคะ แต่ขอเน้นย้ำก็คือให้นำกระบอกน้ำรักโลกมาใช้บริการเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาชาเขียวเย็นแก้วหนึ่งครับ
ค่ะสักครู่ค่ะ
อเมริกาโน่แก้วหนึ่งครับ
ค่ะรอสักครู่นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาใช้บริการซื้อกาแฟโดยใช้กระบอกน้ำรักโลกนะครับ เพราะว่ามีกิจกรรมที่ซื้อกาแฟซื้อ 10 แถม 1 โดยมีคูปองตรงนี้ก็เลยนำมาใช้ในครั้งนี้นะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาร่วมกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
พนักงานทุกคนสามารถมาเข้าร่วมสนุกกับกิจกรรมถ่ายรูปกับกระบอกน้ำรักโลกได้ง่าย ๆ โดยถ่ายรูปการใช้งานกระบอกน้ำรักโลก ลงสื่อออนไลน์ของตนเอง อย่างใน Instagram หรือ Facebook ได้ตามสะดวก พร้อมติด #POSCO-Thainox และใส่ #สโลแกนที่เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อม เช่น ลดโลกร้อน ลดแก้วพลาสติก และอย่าลืมตั้งค่าบัญชีให้เป็นสาธารณะด้วยนะคะ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ